กับข้าวครับกับข้าวมื้อนี้กินข้าวแลงอีกแล้ว เมนูอันย่างไส้
ย่างใส่ยานางมัน
มื้อนี้อันมื้อคืนยังอันหนึ่งปลานิล กินจนปลานิลเบิด
ยายนางระวากลางก็บ่ยัง
มื้อนี้ ตัวนี้ไก่หลงมาแต่ไสอีกล่ะนี่
ซื้อของเว้น
บ่ เนาะ
ซื้ออยู่นานั่นล่ะ งานเขาสองพัน
ย่างไส้
อืม
กูบ่เว้ายายนางฟังมื้อนี้เก็บถึกจับ
เกือบถึงจับตัวนี้นะ
เออ เดี๋ยวยายนางว่ากูคือบ่ถึกจับ
เป็นหยัง
เอา
ตั้งนานมอง
ต่างด้านนี้
อ่า บ่แล้วฟังนี่ไหมบ่เว้าได้กูฟัง
มองใส่มันคอยซื้อก็อยู่บ่ถึงจับ
เมนูย่างไส้ครับ
มันใส่มันควักมันสื่อของ
เอา
หมดแล้วมันบอกข่อยไม่ได้น้ำกรดมันว่าพี่ข้างหน้าตั้งด่าน แม่งจับหมดเลยพี่ไม่เว้นเลย
เดี๋ยวส่วนมันก็นอก
อืม น่าสิเว้าได้ก็บอกได้กูเว้ยบ่บอกยายนาง เดี๋ยวกูยังบอกยายนาง
ต่อมาก่อนข่อยไม่มาตั้งเลย
อือก็กูมาก่อนมึงบ่ตัง
อืม
แต่ยายนางมาก่อนมึงแล้วยายนางว่ากูคือบ่ถึกจับล่ะสิวะ
ขาดอันนี้เนาะ
อืม
ขาดตำบักถั่วเนาะ
อืม
อ๋อ
นี่นางตำบักถั่วแซ่บเด้
อืม แล้วก็
อืม ย่างไส้แซ่บบ่ยายนาง
ยังมาแล้ว
ยำบ่แหลกได้ใส่บ่คือ
มันบ่เผ็ดเนาะ
นี่มีกับเปลวเจียวนะกระปุก
พริกบ่เผ็ดพริกปอกแล้วเรียกอะไรนี่ พริกเขียวเนาะ
ไก่แบบนี้เขาใส่เอิ่นใส่หยังเนาะ ใส่ตั้นก็บ่แม่น
ใส่หมูมัน
แซ่บสุดล่ะ เชฟนี่เดี๋ยวฝีมือเชฟคือเก่าหั่นละ เพิ่นเฮ็ด
มื้อนี้บ่ถึงบักแก้วมันยังกิน
เราบ่
อืม
เรา เบิดแล้ว
เราเดี๋ยวจะเอาหญิงมาเทนนี่เราจะเราเวียดเราโมเอาหญิงมาเทนเนาะ
ก็รู้แล้ว
อืม
น่ะ
เราเราแม่นั่นเบิดบ่
ยังน่ะเขาน่ะ
ยังคือสิเบิดเร็วแต่เช้า
น้ำแปะหรอก
โอ้แต่อันนี้
แหน่
แบรนด์เดียวกินผู้เดียวเบิดโอ้ย
บลางอันเนี้ย
นี่ละเนาะบอกให้ล้างบ่ล้างเนาะ แล้วบอก เนี่ยบอก
แหน่แกะ
อืม เอาทีหลังให้ดีเป็นนะ
สิไปเปิดรีดรีดล่างจังได๋ทางไหนมา
อืมก็ใช้ย่าง แล้วย่างจุกเขาหันเป้าออกมา แล้วหลอนไปได้ก็ได้ตัว
สิไปรีดแล้วก็เปิดใส่ล่างใส่ความมันสมมุติเปิดล่างข้างในเด้อ
ไส้อ่อนเขามีแต่บางอย่างเลยเนาะ
อืม
บ่แม่นไส้ใหญ่เดะ ไส้ใหญ่ยังพอว่าเนี่ย
เนี่ยจับไก่ไม่ตก ไม่หอม
แซ่บคือเก่าครับมื้อนี้ เมนูย่างไส้ มื้ออื่นเพิ่นเพิ่นว่าสิเอาเมนูหยังมื้ออื่นบ่
ก้อยเนื้อ
หือได้เห็นก้อยเนื้ออยู่เด้อมื้ออื่นเด้อ ก้อยเนื้อแดงๆสดๆเนาะ
อืม เป็นตับหวาน
อืม จุตับจุตับหวานๆ
อืม แต่ว่าแพ้มาลวกแย่งงอคือเก่าเหรอ เดี๋ยวกินได้เอ็มร้อย